กันแล้วก็ไปบก.ปตส.แล้วได้รับการต้อนรับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีชุดนั้นลงชุดนี้ลงจนกระทั่งสามารถ แจ้งข้อหาสาวิตรีได้นะคะในข้อหาที่โดยความรวมแล้วจากใบที่แจ้งมาก็คือการ เข้าไป สวมสิทธิ์คือไปทำกินตรงนั้นเป็นพื้นที่ผ่อนปรน แล้วก็สาวิตรีเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ผ่อนปรนโดยที่ตัวเองไม่ได้รับอนุญาตคนได้รับอนุญาตเป็นคนอื่นนะคะอันนี้จะต่างจากกรณีของชัยพลนิดนึงชัยพลที่ตรงนั้นเป็นที่ป่าไม่ได้มีใครไปขออนุญาตในการที่จะใช้ที่ป่าตรงจุดนั้นเลยนะคะแต่ชัยพล เข้าไปถากไปทำเอารถถงเอารถไถเอาดินมาถมทำทุกอย่างแล้วก็สร้างพญานาคนะคะตัดต้นไม้ด้วย ทีนี้ สองคนนี้ก็ไปกันอีกว่ามันยังมี คือจริงๆวันนั้นชุดใหญ่ที่นั่นที่ดินผืนนั้นลงไปแล้วถึง 3-4 รอบเรียกสอบไม่รู้เท่าไหร่นะคะ แล้ววันนั้นไปนี่ชุดใหญ่ มีครบหมดมีหลายหน่วยไปตรวจสอบแล้ววันนี้เขามาเรียกร้องอีกให้ไปตรวจสอบอีก จะดูเรื่องขุดสระเรื่องอะไรดิฉันมองว่าชุดนั้นที่มาลงกันแล้วมาเจอถ้าเจอคำสั่งให้ลงอีกเพราะสองคนนี้ไปเรียกร้องเขาเหมือนถูกตบหน้านะคะ สระมันก็เห็นโดโดอยู่ตรงนั้นวันนั้นเข้าไปเขาก็น่าคือคุณต้องนึกถึงภาษีรัฐบาลกันด้วยนะคะต้องถามว่าเจ้าหน้าที่ทำงานยังไงคะคุณลงพื้นที่ไปเนี่ยคุณไม่ดูให้ละเอียดแล้วว่ามันมีสระมันมีอะไรยังไงตรงนี้ผิดไหมแจ้งข้อหาอะไรไปทำไมต้องลงกันไปอีกรอบหนึ่งยกทีมใหญ่ลงกันไปอีกรอบหนึ่งหรือว่าแกงหน่อไม้แกงหวายที่กกอกมันอร่อยต้องลงไปกินกันอีกรอบหนึ่งหรืออย่างไรกัน คือฟังแล้วดิฉันก็สงสัยว่า ถ้างวดหน้าคือถ้าไม่จริงๆพวกคุณต้องการอะไรจับสาวิตรีไปประหารกันเลยใช่ไหม อีหอกหักสากกระเบือนี่รุกป่าจับไปประหารแม่งเลยดีกว่า คือต้องให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มีคำสั่งจับไปตัดหัว พวกคุณถึงจะหยุดกันหรืออย่างไร เขาทำตามข้อกฎหมายแล้วทุกอย่าง ตอนที่เขาแจ้งไอ้พวยก็มีแบบนี้ แล้วมันมีตัดไม้เป็นสองอันที่แยกกันเขาก็แจ้งเป็นสองคดีแต่ก็มารวมกันจนได้